สังคมแบบพระไม่ใช่ว่าเป็นฆราวาสจึงผ่านการใช้ชีวิตพระก็คือการผมจะพูดเสมอว่าสังคมพระเนี่ยบางทีเลวร้ายกว่าสังคมฆราวาสอีก
ครับ ครับ ครับ
มีการ หมดเลยครับทุกคนผ่านการใช้ชีวิตอย่าไปตีตาว่าคุณคนเดียวคือคนที่ใช้ชีวิตคนอื่นไม่ใช้ชีวิตผมว่าพูดอย่างนั้นมันก็ไม่แฟร์กับผมเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
และถ้าใครตามผมจริงจะรู้ว่าผมไม่ได้พึ่งปากจัด ผมเป็นพระผมก็ปากจัด
ครับ
มีคนแค่ผมไปด่าเยอะๆไปเหมือนมีคนไล่ผมสึกผมก็บอกว่าอย่ามาสาระแน ผมก็พูดอย่างนี้แต่ผมพูดอย่างนี้เลย
ครับ
ผมพูดอย่างนี้เพราะผมรู้สึกว่าแล้วมันจะเป็นคำพูดที่พูดอยู่นั่นแหละพูดอยู่เรื่อยๆจนผมรู้สึกว่ายุ่งอะไรกับชีวิตอะไรกับชีวิตยุ่งอะไรกับชีวิตฉันถึงเวลาฉันไปเอง ชัดเจนผมจะย้ำอีกครั้งว่าผม